สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นผู้ปกครองของเด็กหญิงพิมชญาจำปาขาวค่ะ ชื่อเล่นน้องพิงค์ค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบ้านข่าดอนเข็ม ซึ่งมีการจัดกิจกรรมรักษาศีลห้าขึ้น ทางผู้ปกครองของน้องพิงค์เอง มีความรู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีค่ะ จากที่เมื่อก่อนน้องพิงค์ไม่เคยเก็บที่นอนเลยค่ะ และพอมีกิจกรรมนี้ขึ้น ทำให้น้องพิงค์พับผ้าห่มเก็บที่นอนในทุกๆเช้าค่ะ และรู้จักช่วยงานบ้านพ่อแม่ อย่างเช่น ซักผ้า ของตัวเอง ตากผ้าของตัวเอง ล้างจาน กวาดบ้านและถูบ้านค่ะ และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณโครงการรักษาศีลห้า ที่ทำให้น้องพิงค์รู้จักแบ่งเบา ช่วยงานบ้านพ่อแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ